กราบสวัสดีมิตรรักการ์ตูนทั้งหลายนะครับ สำหรับคลิปที่แล้วเพื่อนๆอยากให้ผมลองวาดทันจีโร่นะครับวันนี้ผมจะวาดทันจีโร่ภายในเวลา 20 วินาที 2 นาทีกับ 20 นาทีนะครับผมจะ วาดเปรียบเทียบกันดูถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ
Oh my god.
ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมจะวาดทันจีโร่ตัวแรกภายในเวลา 20 วินาทีนะครับ โอ้ทำใจก่อนแป๊บนึง โอเคมันต้องวางแผนนะครับเพื่อนๆถ้าวาดด้วยเวลา 20 วินาทีมันต้องเร็วมากๆแน่ผมต้องวางแผนนะครับ 3 2 1 เริ่ม โอ้โห เฮ้ย8 นาทีแล้ว9แล้ว14ไก่แล้วไก่แล้วเอ้ย18 19โอเคโอ้ ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆโอ้20เกินมา 9.8 นะครับผม โอเคก็ได้เท่านี้นะครับเพื่อนๆ เอาละครับเพื่อนๆก็มาเริ่มทันจีโร่ตัวที่2กันเลยนะครับภายใน2นาที อ่าฮะ โอ้2 นาทีเองเพื่อนๆจะได้ขนาดไหนนะ พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วก็ เริ่ม ชุบชุบ โอ้ยโครงหน้าโครงหน้า แป๊บเดียวเองโอ้30 วิแล้ว1 นาที อีก1 นาทีนะครับเพื่อนๆ โอ้ย จมูก ตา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  เฮ้ยเอ้ย45 46เอ้ย1 นาที 50เอ้ยเอ้ย โอ้โห2 นาทีโอ้โห2เกินมา1 วิ โอ้เป็นไงบ้างเพื่อนๆผมก็ได้แค่นี้นะครับผม <laughs> เมื่อยมือนะครับ ไปชมตัวต่อไปได้เลยนะครับ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึง ทันจีโร่ตัวสุดท้ายแล้วนะครับผม 20 นาที โอเค ถ้าเริ่มแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย ทำใจแป๊บ 3 2 1เริ่ม ไปดีๆนะ โอ้ตั้งผม วางโทรศัพท์ไว้ดีก่อน 3 2 1เอ้ยเริ่ม เวลาเดินไวมากครับ ผมร่างกับปากกาแดงก่อนนะครับผม เวลาเหลือเฟือครับ20 นาที ไม่ต้องรีบเลย ตอนนี้ก็ขึ้นโครงร่างจะเสร็จแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เวลาก็7 นาทีเข้าไปแล้วผมก็จะตัดเส้นเลยนะครับชิวๆครับเวลาเหลือเฟือ มีเวลาให้ระบายสี ไม่ใช่แค่วาดหรอก ตอนนี้ก็ปาไป 12 นาทีแล้วนะครับ ผมก็มีเวลาลงสีด้วยนะครับ ดูดิ ชิลเลยครับผม 20 นาทีอ่ะ ชุบชแวบ 13 แล้วเพื่อนๆ เหลืออีก 7 นาที อาฮ่า14ใกล้แล้วใกล้แล้ว มีเวลาลงรายละเอียดอีกเยอะเลยนะครับ 15 แล้วนะครับ 16 16เฮ้ยเอ้ยเอ้ย19ใกล้แล้วครับ ใกล้ 20 แล้วครับ ชิวๆเลยนะครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการวาดทันจีโร่ภายในเวลา 20 วินาที 2 นาทีกับ 20 นาทีนะครับ สำหรับคลิปต่อไปเพื่อนๆอยากให้ผมลองวาดตัวอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้เลย วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย